คุณต้อมหนุ่ม graphic design คนนี้ครับมีโชว์ดีๆสุดแสนน่ารักมาฝากครับกับการแปลงร่างคนเป็นลูกบอลลูนครับโอ้โหไปชมดีกว่าครับว่าคนเราเนี่ยเวลามันอ้วนกลมเนี่ยมันจะเป็นยังไงว้าย
One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna. Earbuds like I had last week. I must stay keep us on my team. I like. Who let the dogs out? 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 I see the young people had a ball push Billy Fountains get out. Get back, Gruffy, bash Gruffy, get back, you flea infested mongrel.
เอ๊ โอ้ยค่อยๆ นะโอ้ยเออมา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 เออ และนี่คือ Balloon Man นะครับโอ้เก่งมากๆเลยอะ เอาไม้ไปเลยฮะนะถามก่อนชื่ออะไร
ชื่อต้อมครับ
ชื่อต้อมนะฮะ
ครับผม
Balloon Man
ทำไมไม่ชื่อตุ้มอ่ะทำไมชื่อต้อม
เขาชื่อต้อมไงฮะพ่อตั้งชื่อต้อมฮะ
ผมว่าช่างพ่อเขาเถอะแต่ว่าป๋าอยากจะรู้เขาชื่อต้อมได้ไหมอยากจะชื่อตุ้ม
อ๋อไม่ได้ครับต้องตามพ่อครับ
ตามพ่อไงฮะเขาชื่อนี้จะให้เขาเปลี่ยนชื่ออื่นดูสิฮะ
เอาแล้วแล้วยังไงเมื่อกี้ไอเดียพวกนี้เราไปนำมาจากไหนหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นไอเดียของเราเองเลยออกมาคิด
จริงๆก็มีมานานแล้วครับมีจำมาจากเมืองนอกแต่เมืองไทยยังไม่มีใครเอามาเล่น
ไม่ไม่พ่อไม่ได้ถามเรื่องพ่อคุณอ่ะเอาตรงที่ว่าของคุณเนี่ยคุณ คุณ
จริงๆแล้วก็คือว่าพ่อผมเจอก่อน
อ๋อพ่อคุณเจอก่อน
เออ
พ่อผมก็เลยเขาแนะนำมา
เออ
แล้วแม่แม่ผมก็สนับสนุนครับ
เออ เออ
ประมาณนี้ครับ
มันต้องเจอคนแบบนี้มันต้องเจอคนแบบนี้เออ
ป่าก็ ผมก็ก็คิดว่าคุณไปเห็นในเกาหลีเขาเล่นหรือเปล่าหรือว่าอ่าอ่าญี่ปุ่น
เออ
พ่อผมเป็นคนไทยครับ
เออพ่อเขาเป็นคนไทย
ออกไปคำเดียวมันล่อมาหลายคำเลย
ไม่ก็ไปว่าเขาอะ
ไม่ไม่ ผมก็คิดว่าโอ้โหคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถที่เอาลูกโป่งเนี้ยเอามาทำเป็นอะไรเต่าด้วยเป็นสุนัขเป็นอะไร
เป็นหมาอ่ะ
หมาครับหมา
เป็นเป็นหมาครับผมเป็นหมาด้วยนะฮะ
หมาหมา
ไปเห็นตอนไหนเต่าเลยป๋า
แต่แต่ ผมผมพูดสุนัขนะ
เอาสุนัขก็ได้ครับสุนัข
ครับหมาก็ได้ครับหมาก็ได้
หมาหมาแล้วกันครับหมาหมาหมา
ครับครับผมทีนี้ว่า
หมาครับหมา
ครับผมผมว่า
หมาเลยได้หมา
เว้ย
นี่ มันต้องเจอคนแบบนี้
ให้ฉันพูดบ้างให้ฉันพูดบ้าง
เออ
เออ
สะใจ
ผมบอกโอ้กูจะลืมเลยพูดอะไรวะเนี่ย ผมว่าคนเนี่ยนะคิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอาจทำเป็นรูปหมาก็ได้อย่างเงี้ย
ครับ
มันต้องคนมีนิสัยมาหมานึงทำได้นะเนี่ย ไม่งั้นทำไม่ได้
ได้ครับวันนี้ได้ครับก็ ก็โอเคครับหมาหมาก็หมาครับหมา
หมาก็หมาเนอะโอ
เถียงไม่ได้ค้รับเป็นหมา
อ้าวว่าไงคุณแหม่ม
อ่ะคุณแม่มครับ
ข้างในอะค่ะ ตอนเอาหัวเข้าไปหายใจออกไหม
ครับ อ๋อมีครับเพราะว่าตอนเป่าเข้าไปเนี่ยมันจะมีอากาศเข้าไปด้วยอยู่แล้ว
อืม
มันหายใจไม่ออกมันก็ตายไปแล้ว
อืม
ต้องหายใจ
บรรยากาศ
เหมือนกับว่ามันจะหายใจยากกว่า
ได้ไง
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่
ใช่
ใช่
เฉยๆด้วยเราต้องเคลื่อนไหวด้วยแบบนี้
ครับเพราะว่าอากาศข้างในมันก็กำหนดอยู่แค่ในตัวนั้นนะครับ
นับถือมากเลยบอกตรงๆค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับ
ทำคุณทำให้เรารู้สึกเห็นคุณค่าของอากาศ ที่เราหายใจเข้าไปทุกวันทุกวันนี้พระแม่คงคาเรายัง
ครับผม
อุ๊ย
ว่ายน้ำใช่ไหมคะไหว้วันลอยกระทงว่าพระแม่คงคาขอบคุณพระแม่คงคาทำไมเราไม่มีวันไหว้อากาศบ้างคะ
ครับผม จ้า โอ้ยเออ
ใช่ใช่ น่าคิดน่าคิดครับน่าคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยเราไปหาเซตวันไหว้อากาศกันไหมครับ
นอกจากจะสวยแล้วยังรั่วอีกครับ
ไม่ใช่รั่วเดี๋ยวรั่วมากอะ
ครับผมอย่างนี้ครับที่เห็นนะฮะชื่นชมในการแสดงการนำเสนอเพลงก็เพราะโดยเฉพาะถุงยางคุณเหนียวมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเออลูกโป่งฮะลูกโป่งฮะ
อ๋อลูกโป่งฮะมันนอกมากเลยเรียกถุงยางนะ เหนียวมากมันไม่ขาดแล้วฮะ
เออ
มันจะเป็นก็เหมือนลูกโป่งครับแต่ว่าเขาทำไซส์ใหญ่กว่าปกติ
ทั้งหมดทั้งมวลที่แสดงมาวันนี้ผมถูกใจมากครับ